ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผม ก็พบกับผมอีกแล้วนะครับผม 18 กุมภา SMP นะครับผม แล้วก็วันนี้ ไม่ได้มีอะไร พิเศษมากมายนะครับ แต่ว่าขาดไม่ได้เลยนะครับผมเราจะไป เล่น Cobra Go หรือเปล่าครับผม ผมอ่าน ไม่เป็นครับผม ไม่เป็นไรครับผมเราไปกันเลยนะครับ นี่ครับผม มาหน้านี้เลยนะครับ นี่คือชุดในตำนานนะครับผม เราต้องไปออกอะไรไม่รู้นะครับในช้านิดหน่อยนะครับเพื่อน ไม่ได้ครับผม ล็อกอินนะครับ ได้นะครับ ตัวละครครับผม ไปโลกไม่ได้ครับผม โอเคนะครับ เปิดคำว่าโกโอจะได้เป็นลูกไฮโล สีแดงหนึ่งอันแล้วก็เงิน 1,000 บาทนะครับผม ทองนะครับ 1,000 บาทนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นชุดแลกเปลี่ยนนะครับ ผมได้แลกไปหมดแล้วนะครับ นะผมไม่ได้มาทางคลิปนะครับ ก็ขออภัยเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับ ในการทำตอนนี้ ลูกไฮโลของผมก็มี 37 อันแล้วก็ 37 อันหรือว่า 37 ชิ้นนะครับ แล้วก็อันนี้ครับผม ผมมีอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ งูครับผม คาบราโกนะครับผมมี 99 นะครับ เราไปดู ที่หมุนนั่นเลยนะครับผม ตอนนี้ของผมก็มี 37 นะครับ เราหมุนกันเลยนะครับ ผมยังไม่รู้นะเขาเล่นยังไงครับ นี่ได้เยอะนะครับ109 อันนะครับ ได้ 5 ครับผม โอ้ได้โกแล้วเพื่อนชมมาครับ โอ้ ข้างหน้าอีก2ต่อนะครับ ขึ้นแล้วผม 29 นะครับผมได้ 20 อันนะครับ 129 พี่ไก่ชมมาเดี๋ยว 3 ช่องนะครับ อะไร พี่ไก่ชมมาครับ นี่ครับผมได้โดเพิ่มขึ้นอีก2 อันนะครับ เราปฏิเสธไปแล้วนะครับ โอ้โหย้อนกลับ 3 ช่องโอ้โหโชคดีครับ 3 ช่องอะไรดีนะโอ้โหได้500กับได้อาหารของ สัตว์เลี้ยงนะครับผมก็ดีนะครับ ไปต่อเลย6ครับ โก้โอ้โหเป๊ะ39 อันแล้วนะครับ ได้เพิ่มอีก10 อันนะครับ4ครับผม1 2 3 4ไปข้างหน้า3ช่องครับผม นี่ครับผมนี่ วันช้านะครับขออภัยครับวันช้าหน่อยครับ5 1 2 3 4 5เดินข้างหน้า3ช่อง ตึง ซีโร่วิ่งมาเจอมันวิ่งมาโจรเจอมอเตอร์ไซค์ของเขา สามารถลบภาพผ่านใบหน้า เขาซิ่งไปทั่วเมืองในขณะที่แก๊ง กำลังไปตามเขา เขาไม่มั่นใจว่าจะหนีไปไหนได้ไหม เขากำลังคิดแผนการอะไรบางอย่างนะครับ ส่งหน้าชมฝันนะครับเรา บุกทะลุเราส่งหน้าชมฝันเราบุกทะลุเลยนะครับบุกทะลุ บุกทะลุโอ้โหได้10 อันนะครับ โอ้นี่ช้าๆไปหน่อยนะครับเพื่อน2 1 2ครับได้เพิ่มลูกไฮโลอีก1อันนะครับ4ครับผมปฏิเสธไว้ก่อนนะครับ เพิ่มหลา3ช่องครับเรียบร้อยแล้วโชคดีดูได้ skill ตัวละครนะครับ2ครับผม1 2ได้บั๊กนะครับบั๊ก x2 เหลือเวลา3เหลือเวลาอีก3ไม่รู้ว่าเพิ่มกำลัง3หรือไม่รู้นะครับ ก็ ได้เพิ่มอีกนะ นี่ครับยกกำลัง3นะครับ1ครับผม1เราจะได้ บัคโคได้กี่อันนะ10 อันนะครับเมื่อกี้ บัคเหลือเวลา1ครั้งนะครับ นี่หนึ่งช่องครับ1 2 3โอ้โห184นะครับโคตรเยอะแล้ว นี่ตอนนี้น่าจะสูงยังไม่หมดนะเพื่อนๆไม่น่าหมดแล้วเราจะสูงให้หมดกันเลยนะเพื่อน3ช่องครับผม นี่ครับผม พุ่งทะยาน ขโมยโลกพุ่งทะยานเลยนะครับ เอ้า พุ่งทะยานแล้วกลับหน้ามาเฉยเลยนะครับเพื่อน ก็ ถ้าอย่างนั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆแล้วก็ใครที่ ไม่ติดตามยังไม่ติดตามนะครับก็ขอให้ติดตามผมด้วยนะครับเพื่อนๆที่ติดตามผมก็ขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆทุกๆคนนะครับที่ติดตามนะครับ แล้วก็มาเล่นด้วยกันได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้ง ลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ จะทิ้งรหัสไม่ใช่จะทิ้ง ID Free Fire ไว้ใต้คลิปวิดีโอใน YouTube นะครับขอให้เพื่อนๆทุกคน มาขอไปเพิ่มผมด้วยนะครับผม แล้วก็ไปติดตามผมใน TikTok ด้วยนะครับ14ไม่18กุมภา AMP นะครับขออภัยครับที่พูด18กุมภา AMP นะครับ MMP นะครับไปติดตามใน TikTok ได้นะครับแล้วก็ ไปติดตามใน TikTok หรือว่า ใน Facebook นะครับผมก็มีเพจแล้วนะครับเพจ Facebook ว่าของผมคือ 2001 AMP นะครับผมไปติดตามใน Facebook ได้นะครับผม ก็ถ้าอย่างนั้น ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม ขอให้ทุกๆคนโชคดีนะครับผมบ๊ายบายครับ เพื่อไม่ให้ พลาดคลิปใหม่ใน คลิปใหม่ๆนะครับก็ขอให้เพื่อนๆกดไลค์ผมแล้วก็กดแชร์กดติดตามให้ผมเลยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งเลยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ใน คลิปใหม่ต่อไปนะครับผมบ๊ายบายครับผมจุ๊บ